เบิ่งสังกะรีกินข้าวเด็กวัดเนาะเด็กวัดสามคนสังกะรีในวัดพระบาทแนวคันเฮาที่หลาน่าตอนนั้นบวชคือแล้วนะบวชได้หอดสองพันจาแล้ว่าิสกนผู้เสื้อขาวนี่ก็ห้าก็ห้าก็ะซิกนัวนี่เนาะซิกได้ประมาณสองเดือนเหมือนมะเออ ตอนนั้นมันก็เป็นอาจารย์นะเนี่ยเป็นอาจารย์ใหญ่แต่ว่ามีเหตุมีปัจจัยใบางสิ่งสังกฤตนี่ประคัมระสูงบระคัมระสูงเหมือนหุ่มกันเนาะแนวแบบหุ่มกันระสูงน้อยสูงน้อย Anh bân bân nam ban nam bân nam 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 bò nam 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 gì tham nam chơi nam nam nè khẩn gì hết nói nam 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 không phải nam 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 ไปสมัครแถๆมันต้องมียังข่นะโดยมีเอกสารมาสำนาแต่ว่าที่พักไหนก็มีที่พักไม่ให้โดยไม่มีฟ้องาเขาอาหารการกินเขาสื่อเองนะโบรางกันจ้ะไอ้เจ้างนอาสารท เวล่างจะกดนะสาธุมั<ด>โมนโมเดลผ่าเสร็จบาทมากนะนนอืมมันรงมีผ่าเสร็จโดยเฉพพะนะแล้วสาธุเมื่อหนากันเนะ่ดดได้เจ้าผ่าเสร็จบาทลงมาแสนล่างบาทให้อืมได้เลยอืมกินเขาแล้วเฮ็ดเวียกมันบนนะ่เนี่ย คือมาตุ้ยคือขึ้นหรอเราไปเลยปะเมื่อเช้าหรอมาตุ้ยเมื่อใช้เมื่อขันหรอเมื่อเขาไปในเมืองโอ้เกาไปในเมืองเมื่อวานนี่กับเมื่อก่อนก็ไปในเมืองมาเมื่อก่อนไปนอนอยู่หัวโน่นนอนหมดเลยถุ่มทำทุ่มทำทุ่มทำอาหารเนาะข้างเนาะตอนหนักก็เป็นเท็กบัลเนี่ยอ๋อเนาะ สองโมงก็จได้นอนนะม่คุไ่ด้เอน้แข็งแข็งบโอเนาะเห็นังสันเนาะนอาจารยังไ้ะแข็งคาเงนิดนึงอมโอ้มันกะแต่ว่าเขาจะเปิดเทียงถึกใจมันกหนนเอาเเอาไไปเอาไปเอาไปโอ้มาเอาเไไาอา Oh, nej, det er bare.